เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับล่าสุดนี้ทางด้านของน้องเทนนิส พาณิภัคนะครับนักเทควันโดหญิงทีมชาติไทยผู้ได้รับเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับได้ออกมาประกาศเปิดตัวว่าตนเองนั้นได้คบกับหนุ่มจูเนียร์มานานกว่า เก้า ปีแล้วนะครับแต่ว่าที่ยังไม่ออกมาประกาศนั้นเพราะว่าต้องการที่จะโฟกัสการแข่งมากกว่านะครับพร้อมกับได้โบกมือลาทีมชาติอีกด้วยซึ่งล่าสุดในวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเปิดวาร์ปของหนุ่มจูเนียร์หวานใจของน้องเทนนิสให้รู้จักกันมากกว่านี้นะครับเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับซึ่งสำหรับหนุ่มจูเนียร์นะครับมีชื่อจริงว่ารามณรงค์ เสวกวิหารีเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับซึ่งปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นนักเทควันโดทีมชาติไทยดีกรีรองแชมป์เทควันโดโลกปี สองพันสิบห้า นะครับรุ่นไม่เกิน ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชายนะครับที่ประเทศรัสเซียแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับรุ่นไม่เกิน ห้าสิบสี่ กิโลกรัมเอเชียนเกมปี สองพันสิบสี่ รวมถึงเหรียญทองซีเกม สาม สมัยอีกด้วยนะครับได้แก่รุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมปี สองพันสิบสาม กับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็รุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมปี สองพันสิบเก้า นั่นเองครับ โดยหนุ่มจูเนียร์นะครับสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดานะครับแล้วก็ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเคยมีผลงานการแข่งขันเทควันโดในระดับประเทศนะครับเช่นเหรียญทองจากการแข่งขันเทควันโดรุ่นไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัมชายกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด หรือภูเก็ตเกมนะครับแล้วก็เหรียญทองจากการแข่งขันรายการ เอช เอช Bank นะครับเทควันโดยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่นไม่เกิน สี่สิบแปด กิโลกรัมชายนั่นเองครับ และทั้งนี้นะครับสำหรับปัจจุบันนะครับหนุ่มจูเนียร์นั้นได้เรียนแล้วก็ฝึกซ้อมเทควันโดนะครับที่ยิมธีรพฤกษ์นะครับแล้วก็มีความสนิทสนมกับน้องเทนนิสนะครับตำนานเทควันโดหญิงทีมชาติไทยเป็นอย่างมากนะครับก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะสานสัมพันธ์แล้วก็คบหาดูใจกันนะครับแล้วก็ออกมาประกาศเปิดตัวอย่างที่เราเห็นล่าสุดกันนั่นเองครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว